แห่ชื่นชม หนุ่ม กรรชัย หลังเอ่ยปากขอทำสิ่งนี้ในคดีเด็กดับในรถตู้โรงเรียน สืบเนื่องมาจากกรณีที่เด็กนักเรียนวัย เจ็ด ขวบ เสียชีวิตในรถตู้รถรับส่งโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี ผลชันสูตรน้องเบื้องต้นแพทย์เผยว่าระบบไหลเวียนเลือดล้มเหลว คุณแม่ คุณพ่อ และคุณป้า มีข้อสงสัยประเด็นมีเลือดออกที่ปาก มีการทำร้ายหรือไม่ มีการถูกล่วงละเมิดหรือไม่ ซึ่งประเด็นนี้ทางครอบครัวยังไม่มีทนายต่อสู้คดี และได้มาเปิดใจในรายการโหนกระแส ทั้งหนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอย พิธีกรรายการได้เผยในท้ายรายการว่า ฝากทนายแก้วเรื่องนี้หน่อยนะครับ แล้วค่าใช้จ่ายผมจ่ายให้เอง เรื่องค่าเดินทางอะไรยังไงก็มาบอกกับผม เรื่องนี้ฝากทนายแก้วดูแลเลย ซึ่งโลกออนไลน์ต่างชื่นชมพี่หนุ่ม และต่างจับมองประเด็นนี้กันเป็นพิเศษ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป เพราะไม่ใช่เคสแรกที่เกิดขึ้นกับเคสนักเรียนเสียชีวิตในรถตู้รถรับส่งโรงเรียน